พื้นที่ชายฝั่งทะเลนั้นเป็นแหล่งทำมาหากินของคนในพื้นถิ่นนะคะ ที่ปากบาราจังหวัดสตูลก็เช่นกันค่ะ วันนี้เราจะไปฟังเสียงของชายชราที่ผูกพันกับท้องทะเลมากว่า แปดสิบ ปี เขากำลังกังวลกับคลื่นระลอกใหม่ที่มาพร้อมกับการพัฒนา โดยที่คนในชุมชนนั้นยังตั้งรับไม่ทันค่ะ ติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองกลุ่มเพื่อนสตูลค่ะ
ปูเลตซาอีด ชาวประมงอ่าวนุน ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล ปัจจุบันแกมีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีแล้ว แต่ยังคงออกทะเลหาปลาทูอยู่เป็นประจำ บ้านของปูเลตอยู่ใกล้กับอ่าวปากบารา ซึ่งเดินทางโดยเรือประมาณ สิบห้า นาทีก็ถึงเทวังอวนแล้ว ทุกๆวัน ปูเลตจะออกทะเลเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะความรักและผูกพันมาตั้งแต่เกิด
สมบูรณ์แล้ว โอ้ยปูอะไรก็ไม่ยังพอได้กินพอได้หา เป็นอยู่เป็นลมออกไม่ได้เอาให้ไปถอด แต่เขาพอพิษนั้นก็ได้เบอร์ ของสด
อ่าวปากบารายังคงอุดมสมบูรณ์ เพราะเป็นแหล่งอาหารของคนสตูล ส่วนใหญ่ชาวบ้านเทนีทำประมงเป็นอาชีพหลัก ท้องทะเลจึงเปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของคนพื้นถิ่น รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียอีกด้วย ชีวิตของชาวประมงชายฝั่งมักฝากไว้กับความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล แต่ในอนาคตชีวิตที่พอเพียงของปูเลตและชาวบ้านในจังหวัดสตูลอาจเปลี่ยนไป เนื่องจากนโยบายการพัฒนาของรัฐที่มีแผนจะนำพื้นที่ชายฝั่งทะเลไปสร้างท่าเรือน้ำลึกเพื่อรองรับอุตสาหกรรมน้ำมัน ซึ่งจะต้องมีการถมทะเลหลายพันไร่และเวนคืนที่ดินนับแสนไร่เพื่อก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรม
ต้มเลยก็มันจบแล้วเลยกินไหนอะทีนั้น ก็ไม่เลย ปลาก็ต้องอยู่ไม่ได้ปูก็ต้องอยู่ไม่ได้หอยก็ต้องอยู่ไม่ได้ มันคงอยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วเรือเล็กก็อยู่ไม่ได้วางอยู่ไม่ได้ มันเป็นทางเรือก็เดินเรือใหญ่ เรือเล็กนี่ไม่ได้ไม่ได้ เว้นขึ้นก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนได้เรา ไปโรงมา
บทเรียนในอดีตที่มีการปรับพื้นที่ชุมชนริมทะเลให้กลายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขนาดใหญ่อย่างมาบตาพุดจังหวัดระยอง เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบต่อชีวิตของคนท้องถิ่นและทรัพยากรในท้องทะเลที่เป็นแหล่งอาหารสำคัญ การพัฒนาในจังหวัดสตูลก็เช่นกัน หากคนในพื้นที่ขาดโอกาสที่จะร่วมออกแบบหรือเสนอแนวทางที่เหมาะสม ภาพอนาคตที่เกิดกับปากบาราจังหวัดสตูล ก็คงไม่ต่างจากบทเรียนที่